สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะจะชวนเพื่อนๆมาตัดตกแต่งกิ่งต้นมะเขือเทศนะ นี่ค่ะ ต่ายก็ถ่ายอัปเดตให้ดูกันตลอดเลยนะคะสำหรับต้นมะเขือเทศที่ปลูกอยู่ในแปลงนี้นะ พัฒนาการของเขาดีอย่างต่อเนื่องค่ะทุกคน เดี๋ยวจะพาดูใกล้ๆเลยนะคะ นี่ หนอนแมลงรบกวนน้อยมากค่ะทุกคน ถ้าจะบอกว่าไม่มีเลยมันก็เป็นไปไม่ได้เนาะแต่ว่ามันน้อยจริงๆค่ะ ใบใหญ่ใบตั้งชูแข็งแรงค่ะ เริ่มออกดอกแล้วนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวต่ายจะทำคลิปรวบรวมไว้ให้นะคะ ตั้งแต่ที่ปลูกลงในแปลงนี้เลยนะ เกี่ยวกับมะเขือเทศชุดนี้นะคะ ให้เพื่อนๆได้เห็นเลยว่าต่ายบำรุงอะไรยังไงบ้างนะ แต่ทีนี้เนี่ยต่ายต้องขออธิบายในคลิปนี้ก่อนนะคะว่าจะมีช่วงที่ต่ายราดรดด้วยน้ำส้มควันไม้นะคะ แล้วต่ายก็ไม่ได้ถ่ายฮะลืมถ่ายให้ชมนะคะ น้ำส้มควันไม้ต่ายใช้เป็นประจำนะคะ ทุกสัปดาห์ค่ะ ทุกๆ5วันค่ะ เอาละค่ะนี่ค่ะ ก็ช่วยป้องกันพวกแมลงพวกหนอนได้ดีนะคะ แต่อย่างนี้ใบของต่ายก็มีปัญหาเหมือนกันนี่ค่ะ หนอนชอนใบพวกนี้นะคะ จะมาดูดพวกน้ำนะคะ น้ำเลี้ยงต่างๆนะ ตามใบพืชใบผักค่ะ ก็เป็นปัญหาอุปสรรคในการปลูกมะเขือเทศเหมือนกัน หลายๆคนนะคะ คอมเมนต์บอกว่าปลูกมะเขือเทศยากมาก จะดูแลยังไงให้ต้นงามนะ เดี๋ยวต่ายจะทำคลิปรวบรวมให้ชมค่ะ แต่ว่ายังไม่ได้ทำเร็วๆนี้นะคะ ต่ายจะรอให้มะเขือเทศชุดนี้ของต่ายออกผลก่อนนะคะ จึงจะสำเร็จกระบวนการทุกอย่างค่ะ เอาละค่ะ วันนี้นะคะ ต่ายจะชวนเพื่อนๆมาตัดตกแต่งกิ่งต้นมะเขือเทศที่เราได้ปลูกนะคะ ใบล่างๆต้องตัดค่ะ ในช่วงที่เริ่มออกดอกเนี่ยเราต้องตัดนะ เพื่อให้สารอาหารเขามาเลี้ยงดอกนะ จะได้เป็นการเร่งการเจริญเติบโตของดอกและผลค่ะ ใบล่างๆไม่ได้มีประโยชน์อะไรแล้วนะคะ เราก็ต้องตัดทิ้งค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มตัดกิ่งกันเลย ตัดใบนะคะ ตัดใบล่างๆอย่างนี้ค่ะ ที่เราไม่ได้ใช้นะ ตัดใบล่างๆที่ไม่เกิดประโยชน์นะคะ แต่จะพูดผิดต้องขออภัยด้วย เพราะว่าใบล่างๆเนี่ยเขาจะโดนดินค่ะทุกคนเนี่ย อย่างเช่นใบเนี้ย เวลาเรารดน้ำไปเขาอาจจะโดนดิน แล้วพวกเชื้อโรคเชื้อราที่อยู่ตามดินนะคะ ก็อาจจะเกาะมาตามใบ พวกเพลี้ยหนอนแมลงต่างๆ อย่างนี้นะคะ เราก็ต้องตัดออกค่ะ ตัดทิ้งเลย ให้โคนเนี่ยโล่งๆเลยค่ะ ถ้าเป็นใบที่มีปัญหาเนี่ยเราต้องเอาไปทิ้งไกลๆด้วยนะคะ นี่โล่งๆแบบนี้นะคะ โล่งๆเลย อันนี้ก็ ตัดให้เขาโล่งๆเลยค่ะ ทางนี้ อุ้ยมีผักปังมาเกิดนะ เขาเกิดตามธรรมชาติของเขาเองนะคะนี่ค่ะ ต้นต่อไป ตัดฝั่งนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวต่ายจะเดินอ้อมไปอีกฝั่งหนึ่งค่ะ มาต่อกันเลยนะคะ นี่ กิ่งนี้เราจะไม่ได้ตัดนะคะ เหมือนกับว่าเขาจะเติบโตในอนาคตได้นะ ก็เลยเก็บไว้ค่ะ มาทางนี้นะคะ เห็นได้ชัดเลยนะว่าโล่งเลยค่ะ เจอวัชพืชก็เลยขอถอนไปด้วยเลยนะคะ ถัดมาค่ะ ต้นสุดท้ายค่ะของแปลงทางนี้ เรียบร้อยค่ะทุกคน เดี๋ยวจะให้ชมนะคะว่าเขาโล่งแล้วยัง นี่ค่ะ ตัดให้โล่งๆเลยค่ะ นี่โล่งขึ้นเลยนะคะ ตัดตกแต่งกิ่งต้นมะเขือเทศค่ะ เอาละค่ะ ใครที่ปลูกมะเขือเทศนะคะ ก็ลองทำตามกันดูนะ ขั้นตอนต่อไปก็พรวนดินรดน้ำได้ตามปกติเลยค่ะ หลังจากที่เราตัดตกแต่งกิ่งนะคะ โอเค หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าจะเริ่มตัดตกแต่งกิ่งได้ตอนไหน เริ่มแบบนี้นะคะ นี่ในจังหวะที่เขาเริ่มออกดอกแบบนี้นะคะ แม้ว่ายังไม่ออกดอกเหลืองๆมาให้เราเห็นแบบนี้นะ เราก็เริ่มตัดตกแต่งกิ่งได้เลยค่ะ เนี่ย พอเขาออกมาเป็นช่อแบบนี้ก็เริ่มได้เลยนะคะ ทุกคน โอเคค่ะ เดี๋ยวหลังจากนี้นะคะ ต่ายจะพรวนดินค่ะ แล้วก็รดน้ำตามปกตินะคะ เดี๋ยวคลิปจะยาวไปกว่านี้ค่ะ ก็เลยต้องขอตัดจบตรงนี้ก่อนค่ะทุกคน ทีนี้ขอถ่ายภาพกว้างให้ดูก่อนว่ายังเหลือมะเขือเทศแปลงทางนู้นนะคะ ถ้าเพื่อนๆจำได้นะ นี่จะต่ายปลูกแปลงนั้นด้วยนะ ต่ายก็จะทำการตัดตกแต่งกิ่งแปลงทางนู้นด้วยค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ ก็มาพร้อมๆกันค่ะ มาอัปเดตมาดูพร้อมๆกัน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ